ทักล้วนยุยลุยสวนยกนิ้วให้ ถือไปเก็บไป
กระทิงแดงคืน ไปสู่ประชาชน ตอนนี้มาถึงเรื่องราว สุดท้าย ต้องถึง ถ้าภาษาเต็ม เต็มจ๋า F F สี่ ใช่ไหมอันนี้ อ่ะ เอฟ สี่ นี่เขาพูด เอฟ สี่ รู้ไหมเนี่ยมันคืออะไรผม
ทุนการผลิตได้และลดได้อย่างมั่นคงก็คือเรื่องของการหาพันธุ์ที่เหมาะสมกับพื้นที่ของจังหวัดพิจิตร และโดยเจตนารมณ์ของผมสองคนกับอาจารย์จักรพฤกษ์ตั้งใจว่าต่างประเทศนั้น เรานำเข้ามาจาก มูลนิธิข้าวเลี้ยงอยู่ นะครับก็อยากจะให้มีพันธุ์ข้าว
นองเดือนสิบสอง มาตั้งทองลงขันข้าวเหนียว ปีทองข้าวเหนียว เขียวงูข้าวกูกับ
นี่คือพิธีรับขวัญข้าว โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรครับ ขวัญแม่โพสพนะครับก็มีเครื่องสำอางหวีแป้งกระจก
มาร่วมในกิจกรรมนี้เราพยายามทำเต็มรูปแบบนะครับ ชาวนา
นี่คือการรับขวัญแม่โพสพมีการทาแป้งให้ต้นข้าวด้วยครับ
แจ่มใสเปิด นะพอหลังจากผู้ว่าทำประกอบพิธีเสร็จผมเชื่อว่าฝนลงแน่นอน นึกนึกชื่อว่าจะเป็นชื่ออะไรที่เหมาะสมกับพิจิตร นะครับต้องขอกราบขอบคุณท่านต้องตีครู
พยุงซะด้วย
ความมั่นคงมนุษย์จังหวัดพิจิตร และผู้เข้าร่วมการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวตามโครงการส่งเสริมสถาบันการศึกษาคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้
เอาไปทำ เรื่องเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยนะ ว่าอยู่พิจิตรมาหนึ่งปีนะคะกับตอนที่จะหนึ่งปีแล้วเนี่ยสิบเดือนเนี่ยนะคะกับตอนที่เป็นรองมาเนี่ย เราก็รู้ดีว่าเมืองเราเป็นเมืองข้าวนะคะเวลาเราเขาพูดถึงเราถึงจังหวัดพิจิตรเนี่ยเขาก็จะพูดเรื่องข้าวก่อนเพื่อน เพียงแต่ว่าปีนี้มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง เนื่องจากน้ำมันน้อยมันแล้งมันก็อาจจะลดจำนวนข้าวลงบ้างอะไรบ้างแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย ในการทำเกษตรบ้านเราเนี่ยก็ยังเรื่องข้าวอยู่ดี มีดี แต่หลังๆเนี่ยเขา ไม่ว่าจะทางราชการนะแล้วข้าวที่ดีแล้ว นักท่องเที่ยวได้กินแล้ว สิ่งที่มันค่ะเพราะว่าคนไทยเราเนี่ย เขาเรียกว่าวัฒนธรรมคนไทยเนี่ยขึ้นอยู่กับความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาโดยเฉพาะเกษตรกรเนี่ยเรามีความศรัทธาเพราะว่า เราตระหนักถึงธรรมชาติ เรารู้ถึงความไม่แน่นอนเราผ่านแล้งเราผ่านน้ำท่วมมาแล้วเพราะฉะนั้นเวลาเราปลูกข้าวอย่างข้าวรอบนี้เองหรือข้าวในไม่ว่าจะเป็นข้าวนาแปลงสาธิตหรือข้าวนาปีปีนี้ที่รอน้ำฝนมาเนี่ย ทุกอย่างต้องใช้ความเชื่อทั้งนั้นเพราะว่าความเชื่อเนี่ยมันเป็นกำลังใจส่วนตัวซึ่งไม่ไม่สามารถหาได้จากการประกาศของกระทรวงเกษตรหรือกรมชลว่าเอออะ ฝนมาแล้วนะคุณจะปลูกได้แล้วแค่นั้นไม่พอนะคะอันนั้นเป็นเรื่องของความเป็นวิทยาศาสตร์อ่า
นี่คือกลุ่มชาวบ้านนะครับก็กินข้าวด้วยกันข้าวหม้อแกงหม้อวันนี้ น้ำพริกบุฟเฟ่ครับ ผักเป็นกะละมัง
ผักปลอดสารครับ อันนี้นายก ชัยพล